สวัสดีครับ พบกับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ มานั่งอยู่กับเจ้าของแปลงนาข้าวครับ ฟังเสียงรถไถแตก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  <laughs> นะครับ สวยงามครับ อยู่ในช่วงของการเจริญโตนะครับ ใบเขียวใบตั้งแล้วก็รวงนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ ว่าปีนี้มีการดูแลแปลงนาข้าวอย่างไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัว
ยุพิน บุราครค่ะ
อ่าพี่ยุพินนะครับอ่าพี่ยุพินครับ แปลงนาข้าวตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลบึงบัวค่ะ
บึงบัวอำเภอ
อำเภอวชิรบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ
จังหวัด อ่าจังหวัดพิจิตรนะครับ มาพิจิตรต้องมาดูจระเข้ครับ แต่ไม่มีจระเข้ให้ดูครับ เดี๋ยวมาดูต้นข้าวกันก่อน ต้นข้าวนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดอ่าแปลงเนี้ยกี่ไร่ครับ
สิบสาม ไร่ค่ะ
สิบสามไร่อ่าข้าวพันธุ์อะไรครับ
กขสี่เก้าค่ะ
อันนี้กขสี่เก้านะ
ค่ะ
อยู่ในช่วงของการแทงรวงเนาะ
ค่ะ
อ่าอีกสักพักหนึ่งก็จะโน้มแล้วเนาะนะครับ มีใครมาเห็นแปลงนาข้าวแปลงนี้แล้วมีอ่าพูดคุยทักทายอะไรยังไงบ้างครับ
ก็มีค่ะว่า ข้าวไม่เป็นโรค เขียวใบตั้ง
อืม
ข้าวสวย
อ๋อ มีคนเขามาเห็นเขาก็มาชื่นชม
ค่ะ
อ่า และแน่นอนครับที่มันได้แบบนี้เป็นเพราะอะไรครับ
ฉีดโฟร์ทรีค่ะ
อ่า นี่เลย ฉีดโฟร์ทรี
ค่ะ
ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้งแล้ว อ่า แล้วจะฉีดอีกไหม
ฉีดค่ะ
ฉีดตอนก้มรวงเนาะ
ก้มรวงค่ะ
อ่า นะครับ ก็สี่ถึงห้าครั้งก็ประมาณนี้ ก็ขึ้นอยู่กับอายุข้าวนะครับ อ่า คราวนี้ปุ๋ยเราได้ใส่มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ลดไปบางส่วน
จากเดิม ใช่ค่ะ
อ่า แล้วความสมบูรณ์แข็งแรงของเขาเนี่ย การต้านโรคต้านแมลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ดีค่ะ คือแมลงไม่ค่อยมีกวน
อืม
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าได้ลดยาเคมีภัณฑ์ไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ ได้ฉีดไหมครับรอบนี้
ก็ไม่ได้ฉีดค่ะ
อ๋อนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ได้ลดต้นทุนในส่วนของปุ๋ยด้วย แล้วก็กลุ่มยาเคมีภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับ อ่า แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ
อ่า นะครับ นะครับ การเอาโฟร์ทรีมาใช้นะครับ คิดว่าถูกแพงยังไงครับ
คิดว่าถูกและประหยัดได้เยอะ
อืม
ค่ะประหยัดจากเดิมเยอะค่ะ
ไม่แพงเนาะ อ่า โอเคครับ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงนาข้าวครับ ที่มีผลลัพธ์ยอดเยี่ยมครับ อ่า แล้วก็ลดต้นทุนเรียบร้อยแล้วครับ อ่า วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะครับ ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องของนาข้าวให้กับพวกเราฟัง ผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ